สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเย็นๆครับผม เย็นๆแรงๆครับผม5 โมงแลงครับ แดดร้อนเปรี้ยงเลย อันนี้ก็ ต้มขาหมูทิ้งไว้ครับ ต้มแต่วันหน่อยแต่ทำกับข้าวเสร็จหมดแล้วข้างบนบ้านลูกก็เลิกเรียนมาก็กินแล้ว ทั้งสองคน คนหนึ่งไปเติมน้ำมันรถครับที่ปั๊มอีกคนนั่งกินข้าวนั่งเล่นอยู่ ก็เลยลงมาข้างล่างครับว่าจะรดน้ำต้นไม้แต่แดดมันยังเปรี้ยงอยู่ก็เลยปล่อยผ่านกัน ลมที่ดีวันนี้ แต่แดดร้อน รถสงสารจอดตากแดดตลอดเลย ไอ้กระทุ่ม กินกระทุ่มกระทุ่มก็เริ่มกำลังผลิใบครับ น่าจะได้ร่มแล้วแหละประมาณสัก2 อาทิตย์ อาทิตย์กว่า2 อาทิตย์ อันนี้ก็ว่าตั้งกล้องจะ ว่างๆนิดนึงจะส่องนกกระเรียนครับข้างหลังเห็นบินวันนี้กันหลายรอบอยู่แต่ไม่ได้หยิบกล้องมาถ่ายบินโฉบนานเลยโฉบตั้งแต่หัวไปท้ายเลยแล้วก็บนลงล่างก็สวย เดี๋ยวเอาสักช็อตเด็ดๆให้ดูลงใน อะไรนะเดียวมั่ง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นครับ โทรศัพท์ถ่ายคลิปยังไม่ค่อยมีเวลาถ่ายไม่ใช่มีเวลาไม่มีคอนเทนต์ครับไม่ใช่มีคอนเทนต์ที่จะถ่ายไม่ได้ออกไปไหนครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เข้าโรงงานนิดนึงครับไปสั่งของเตรียมของไว้เดี๋ยวมีคอนเทนต์ถ่ายให้ดูเนาะ ตอนนี้ก็เดินไปเดินมาตัวเตะตัวเตะรอให้แดด ยุบลงอีกนิดนึงก่อนครับ เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้เนาะก็ดูหม้อต้มขาหมูครับกีบหมู ต้มเค็มครับต้ม เกลือชูรสตะไคร้ ข่าแค่นั้นครับใบมะกรูดยังไม่เอามาใส่ครับก็เดี๋ยวขึ้นไปปรุงเอาครับปรุงน้ำด้วยก็ ปรุงด้วย มะนาวครับมะนาวกับพริกป่นแค่นั้นก็ น้ำปลารู้เรื่องนะครับผมต้มให้แค่มันสุกก็เปื่อยครับ กับข้าวเย็นวันนี้กับข้าวเย็นก็ทำเสร็จไปแล้วก็ทอดหมูกรอบครับผมแล้วก็ คะน้าหมูกรอบ ทำเตรียมไว้ครับเพราะว่าเด็กๆกับเลิกโรงเรียนกลับมา4:30เงี้ยหิวข้าวกันมา เห็นแต่ลูกกินมาม่าทุกวันมันก็ ไม่แบบไม่ดีต่อสุขภาพครับก็เลยจัดกับข้าวให้กินนิดนึงครับ เช้าก็บังคับให้กินข้าวเย็นก็ต้องให้กินข้าวครับบางทีมัน หลายวันค่อยให้กินอย่างดีครับมากินมาม่าก็กินมาม่าอย่างเดียวเลยผักมันก็ไม่ใส่ครับถ้าใส่ไข่มันก็ใส่ไข่อย่างเดียว ก็เลยต้องทำกับข้าวดักไว้ให้เลยห้ามกิน แต่นานๆก็ให้กินทีครับผมเปลี่ยนอาหารเหมือนกัน แต่ผมบางทีเบื่อข้าวตอนนี้ก็กินมาม่าแม่งก็ออกไปกินก๋วยเตี๋ยว ก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูหม้อต้มก่อนครับ หม้อต้มเราก็ เดือดปุดๆๆเลยเดี๋ยวช้อนฟองคาวออกก่อนนิดนึง พอดีฐานหมดชุดก็น่าจะพอดีเปื่อยครับผมก็ต้มได้ประมาณสัก10 กว่านาทีแล้วแหละ ครับก็มาเดินดูฟักทองกันนิดนึงครับผมคนอวดฟักทองอีกแล้วครับตอนนี้เพิ่งจะได้อาทิตย์กว่าครับ เต็มตะกร้าแล้วแต่เบี้ยวนิดนึงครับมันอยู่ในทรงอย่างนี้ก็ เอาตะกร้ารองไม่ให้เสี้ยนดินขึ้นครับเดี๋ยวโดนแต่ลูกนี้น่าจะสวยอยู่เต็มตะกร้าแล้วครับ1 2วันนั้นร่วงไป2ลูกครับ อ๋อมันร่วง ลูกนั้นมันน่าจะใหญ่ไม่น่าจะโตครับ มันออกเหลืองๆยังไงไม่รู้ผิวมันไม่ค่อยสวย3ลูก ลูกนี้เพิ่งจะได้3วัน4วัน ลูกนี้ก็ ดูไม่น่าจะโต5ลูกลูกหนึ่งร่วงลูกเท่า กำปั้นแล้วครับ ร่วงก็ขึ้นไปบนบ้านมาจะแกงเลียงครับผม ว่าจะแกงเลียงก็ยังไม่ได้เลียงเลย เดี๋ยวตลาดพรุ่งนี้ครับมีกุ้งอยู่ตู้เย็นก็มีกุ้งอยู่ กุ้งฟิตด้วย ลูกนั้นเพิ่งได้2วันนี้ครับ เมื่อวานวันนี้เมื่อวาน วันซืนผสมเกสร เมื่อวานเกสรเริ่มเหี่ยวแล้วก็เริ่มร่วงครับ สวนเริ่มเหี่ยว ดอกก็เต็มตะกร้าแล้วครับผมถ้าพวกนี้ช้ามาก็บานครับเนี่ยของเหลือง เก็บดอกไปกินครับปลูก <laughs> ไว้กินดอกครับ อย่างเงี้ย กำลังจะเป็นครับเอาตัวเมียแต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเหมือนอย่างเงี้ยครับไม่ติดครับเนี่ย เอาตายไปแล้ว ถ้าโตก็ดีครับผมถ้ารอดก็ดีเนาะ แต่ถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไรครับ เขารู้สึกจะเหี่ยวๆแล้วเนี่ย มีเมื่อเช้ารดน้ำครับยังว่าจะผสมเกสรรดน้ำปุ๊บ สาดน้ำขึ้นมาโดน กลีบดอกร่วงไปไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าก็ดู เฮ้ยจุดนี้ ลูกนี้เป็นลูกที่ใหญ่ที่สุด ดอก ลูกนี้ครับหนานะครับพอๆกับลูกโน้นครับแกนโอ้ตายแล้วครับเถา ไปละ น่าจะเค็มปุ๋ย ลูกนี้ ได้อยู่ ลูกนี้ก็เถา ตายไปแล้ว ก็ทิ้งครับเด็ดทิ้ง ขุดมาได้แค่นี้ เอาไว้แกงเลียงก็อร่อยครับผมอร่อยเหมือนกัน แกงเลียงใส่ดอกมั่งใส่นี่ก็ จะได้ครับแต่วันนี้ต้มขาหมูไปแล้ว ต้มกีบหมูไปแล้วก็เลยใส่ตู้เย็นไว้ มันก็ไม่ได้เหี่ยวครับมันก็แข็งแน่นปกเหมือนกัน ก็แสดงว่าเรา เสียไปอีก4ลูก5ลูกนะครับฟักทองตั้งแต่เกิดมา แล้วที่ออกลูกออกผลมาลูกประมาณนี้ ถ้ารอดก็จะมีลูกนี้รอด กับลูกเขียวใหญ่ แล้วก็ลูกโน้นเนาะ เดี๋ยวฟักทองขึ้นไปเก็บก่อนครับผม หม้อเราก็ ตักฟองข้าวครับแต่มันเยิ้มเลย ลืมลวกเอามันออกก่อนเนาะแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ต้มเสร็จเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำดีกว่า แต่น้ำก็โอเคครับ ตักฟองมันข้างบนออกก็ได้อยู่ เริ่มจะเปื่อยแล้วล่ะครับชิมน้ำดูก็โอเคแล้วแต่ก็เหลือไฟครับไฟยังเหลือเยอะอยู่ก็ต้มไปเรื่อยเคี่ยวไปเรื่อยครับผมถ้าน้ำมันงวดก็คือเปลี่ยนน้ำทิ้งเลยครับแล้วต้มน้ำซุปใหม่เนาะ ครับเมื่อกี้ก็รดน้ำ <laughs> อะไรนะ รดน้ำว่าจะบอกต้นไม้ก็ติดอยู่ที่ปากก็บอกผลไม้ก็ ไม่ใช่ครับรดน้ำผักครับทุกวันเลย รดน้ำผักครับก็ดูแล้วน่าจะ เจอยูเรียเข้าไปแล้วน่าจะอึ้งทึ่งเสียวกันเลยครับเถาตายกัน ระนาวเลยครับ ก็อย่างว่าใส่เยอะไปนิดนึงช่างมันครับเดี๋ยวมันละลายต้นไหนรอดก็คือรอดต้นไหนไม่รอดก็คือยำสลัดครับผมเพราะว่า อันนี้ได้แล้วล่ะ แต่พรุ่งนี้เราต้องมีการผสมพันธุ์กันเกิดขึ้น ตัวเมียเนาะ ดอกตัวเมีย ส่วนดอกตัวผู้อยู่โน้น ปลายนิ้วเลยครับ ก็ได้แล้วจับคู่ได้คู่หนึ่งครับหาดอกที่ใหญ่ๆสวยๆครับตัวผู้แข็งแรงแข็งแรงนิดนึงตัวนี้ก็มี แต่ว่าเย็นนี้รอลูกสาวครับไปเติมน้ำมันรถยังไม่มาเลยว่าจะ ไปดูไก่ไปให้พี่เขาหน่อยเข้าโรงงาน ไปดูไก่แจ้ครับเอาไปให้เขาเลี้ยงแล้วก็ ตัวเมียแมวกัดตายครับเหลือแต่ตัวผู้เสียดายอยู่ก็เลยเขาบอกว่าไปหาให้หน่อยเพราะว่าตัวนี้เลิกเลี้ยงแล้วก็อยากเลี้ยงคิดถึงมันเหมือนกันครับผม ก็อยากเลี้ยง ก็เลยจะไปดูนิดนึงครับอยู่ฝั่งโน้นครับฝั่งคลองฝั่งโน้นครับบ้าน ตาเพื่อนลูกสาวครับ แต่เพื่อนลูกสาวไม่อยู่ครับไปเรียนที่กรุงเทพแล้ว ตั้งแต่เริ่มเรียนม.4 เนาะ ก็น่าจะไปตายายน่าจะจำได้อยู่หรอก คุ้นเคยกันอยู่เดี๋ยวสักพักแล้วลูกสาวมาแล้วชวนไปครับ ลม แรงลมเย็นสบายครับรดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วรดน้ำผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็โอเคแล้วครับวันนี้ก็รอหม้อแล้วเนาะทานหมดก็พอดีเดี๋ยวลูกสาวมาไปโน่น ก็กินข้าวโน่นนี่นั่นก็เดี๋ยวก็พักผ่อนครับเย็นๆเดี๋ยวเช้าไป ไม่ใช่ เดี๋ยวไปดูไก่แล้วก็ หาที่เก็บโน่นนี่นั่นอีกสักนิดนึงครับ ครับผมหญ้ามันรกเอาซะหน่อย เดี๋ยวหญ้าเอาจากรถก่อน เที่ยวโบราณ หกลาย สักนิดนึงครับ อันนี้เดียวครับ เดี๋ยวรถออกพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเกี่ยวต่อ โยนลงน้ำครับให้อาหาร หอยอาหารปลาครับ นกอัญชันครับผม เดี๋ยวซูมให้ดูนะ ในสองตัว ซูมเยอะไปนิดนึงครับ กล้องก็ไม่นิ่งซะด้วยสิ อ้าว นี่ครับ 2-3 ตัวเมื่อกี้ก็กระเรียนขึ้น2 ตัวครับ ไม่ได้ถ่ายครับเปิดเพลงฟังแล้วก็ ดูนั่นดูนี่อยู่ วันนี้พระจันทร์ก็สวยครับผมออกมาตั้งนานแล้วไปแล้วครับ อัญชันครับอัญชัน จันทร์ก็ขึ้นแล้วพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วช่วง ก็ไปแล้วฝั่งคลองครับก็ข้ามจริงๆถ้ามีสะพานข้ามคลองมันก็ไม่ไกลกันตอนนี้ก็
เออ
เอาสัก3 4 3เลื่อนกันไปเรื่อยๆ นะโอเค ครับตอนนี้ก็มาดูไก่ครับพอดีไม่มีเลยครับจะเอาไก่ป่าไปเลี้ยงพ่อลูกสาวนี่แหละหลวงตาเพื่อนลูกสาวแต่เราก็เรียกพ่อเนาะ เป็นรุ่นกันไม่แก่เท่าไหร่ครับ ลูกแต่เด็กมากลูกสาวเขา ประมาณนั้นนะ ตอนนี้ก็เลยวิ่งเลาะฝั่งนี้อุ้ยบ้านใครวะที่ทำสวยดีวะน้ำไม่ท่วมเลยนะ
ไม่รู้อะ สวย อืม
เดี๋ยวก็มีโอกาสเดี๋ยวพ่อพาทำ ไปอยู่ที่อื่นไม่อยู่ใกล้แล้ว
ไปส่งไปส่งพร้อม
สันกำแพงนี่6 ล้านเอ้ยสันกำแพงนี่ล้านกว่าบาทเอง
สร้างกำแพงที่ไหน
เชียงใหม่
จังหวัด โอ้
ไปอยู่โน่นไกลๆนี่นะ
เออโอ้ยอยากไปว่ะ
มาก็ถึง ก็ข้ามฝั่งนี้ครับเรียบคลองฝั่งนี้ครับของทองประดิษฐ์ ยังไงของเขา
หมาน้องหมาอุ้ยโอ้
ยังไงของเขาเดี๋ยวก็ลูดได้เลย
ไม่ได้มาแถวนี้นานมาก
ตั้งแต่ทำคลิป2 ปีแล้ว
อืม
นี่มา ตั้งแต่เริ่มถ่ายคลิปแรกๆครับผมจะเข้าปีที่2แล้วมีนาก็ปีที่2ก็ประมาณนี้ครับผมอุ้ยแถวนี้เขาทำโคกหนองนาทำอะไรเนาะก็อย่างว่าเขาทำถนนเสร็จแล้วเนาะไฟฟ้าอะไรมันก็เจริญมันก็วิ่งถึงกันได้เพราะแต่ก่อนมันต้องวิ่งข้ามสะพานที่เราข้ามมาอย่างเดียวสะพานตรง3
อืม
ตำบลนี้ไม่มีเนาะ กับข้ามสะพานวัดสะพานไม้มันก็ได้แค่มอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งไปโน่นก็ไปออกไหนออกบางพลับอ่ะ
บอกไม่ออกไอ้นั่นบางซอ
ออกพระแม่ บางเฮ้ย บางซอไหน
หมาเอ้ยพ่อหมา
หนาช่างมัน
บางซอเนี่ย
นู้นฝั่งนู้นเลยบ้านไอ้หนุนไปโน่น
บ้าน
บางซอไหน
บ้านนู่นไปนู่น
ข้างหลังเราบางซอก็บ้านไอ้หนุนไปโน่นไง
ออกบางพับ
ออกบางพลับไงออกบางพลับเข้าบางลี่โน่น ถ้าด้านหลังก็คือออกบางซอก็เส้นเดิมครับเส้นที่วิ่งไปทำงาน ก็เย็นแล้ว 6:30 นี่นะข้าวแถวนี้ยังแบบ
โอ้ยหมา
มาช่างมันดิเราอยู่ในรถ
ก็ มันเยอะอะ
เดี๋ยวก็เหยียบไปทีละตัว2 ตัวก็เดี๋ยวก็หมดเอง
ไม่ได้กระจกเยอะมาก
วัยรุ่นวัยรุ่นโอ้วัยรุ่น
โอ้โอ้โอ้
วัยรุ่นลูกครึ่งทั้งนั้น
พ่อคุณ
<laughs> แถวนี้ลูกครึ่ง
เออมันดูมัน
บ้านครูไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้บ้านคุณเลย
บ้านครูไหนบอกใครบอกว่าบ้านครู
ไม่รู้บ้านมันดูเป็นบ้านนี้ <coughs> ดูดี
นี้ฝั่งนี้ก็ แต่ก่อน ใช่ไหม
เขาลงเสาเข็มซุ่มใหม่อยู่
นั่นไงเขาลงซุ้มแล้วแล้วนั่งถ่ายยืนถ่ายแบบนึง เขาจะทำสุ่มยักษ์ใหม่แล้วเริ่มแล้วครับเริ่ม อันนี้แล้ว นี่ถ้าทำนะก็ร้านอาหารตรงนี้ก็น่าจะดูดี
อืม
เราขึ้นเสาแล้วตรงนี้คือซุ้ม สุ่มปลายักษ์เก่าที่เป็นไม้ไผ่แต่ตอนนี้ ทำเป็นเสาบีมแล้วเสาเหล็กแล้ว ก็ตรงนี้ก็คือน่าจะทำโอเคเลยแหละแต่ก่อนเป็นไม้ไผ่หมดเนาะ
อืม
เป็นเนี่ยเขากองดินขึ้นมาฝั่งโน้นจะเป็นบ่อฝั่งนี้ฝั่งโน้นจะเป็นคลองฝั่งนี้เป็นบ่อคือทำให้มันสวยเป็นแลนด์มาร์ค ตอนนี้สุ่มปลายักษ์เก่าที่ปิดตัวไปประมาณสักกี่ปี4 ปี ตั้งแต่โควิดมา
บ้าน
ก็ฝั่งโน้นก็คือวัดทองประดิษฐ์ครับ
เหมือน
ฝั่งบ้านเนาะ ไป ที่เข้ามาเที่ยวก็ถ้าเข้ามาฝั่งนี้ก็เสียค่าจอดรถครับแต่ถ้าฝั่งวัดนี้ไม่ต้องเสียครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาที่เราจะ โน่นนี่นั่นเนาะสะพาน100 ปีสะพานโค้ง100 ปีทองประดิษฐ์ วัดทองประดิษฐ์นะก็วิ่งผ่านมาสะพานมา เพราะตอนนี้มีโครงการทำเขื่อนครับฝั่งโน้นทำเขื่อนที่มีเห็นมีกองเดี๋ยวก็ถ่ายดูประมาณกิโลครึ่งก็ตกอยู่หลายล้านอยู่ครับ เป็นงบของ ใครก็ไม่รู้น่าจะอบตหรืออบจหรืออะไรเขาจะทำเขื่อนคือเขาจะสร้างให้มันเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของสุพรรณบุรีของอำเภอสองพี่น้องแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน เชิงเกษตรกรอะไรประมาณนี้ ก็ดีครับถ้ามีก็ดีครับว่าจะได้พัฒนาขึ้นต่อยอดขึ้นไปอีกที่รกร้างว่างเปล่าอย่างนี้จะได้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาหน่อย ครับก็ไอ้นี่กองอิฐกองหินที่เขาจะทำ
ด้วยกัน
เขื่อนเนาะก็เริ่มแล้วละเริ่มแล้วอีกไม่น่าจะเกินปีหน้าเนาะก็น่าจะ โอเคครับผมทองประดิษฐ์ก็น่าจะบูมเหมือนเดิมครับผมสุ่มไปอะ เดี๋ยวน้องครับ น้องเต่าเข้ามาแล้วไปแล้วเขาข้ามถนนมาครับผม <laughs> มุดคุดดินไปเต่านา ลงน้ำครับข้ามมาจากฝั่งโน้นครับ ไปไปไปเดินดีๆเดินดี ลงไหมล่ะกินเจอผักบุ้งไปกินผักบุ้งกันเปล่า ไปแล้ว จอม ลงน้ำไปแล้วครับ ครับผมเมื่อกี้ก็ไป ไก่เนาะไปดูไก่ ไม่มีครับ แต่บอกว่าบอกไม่มี มันก็หมดเหมือนกันครับตั้งแต่น้ำท่วม อีกก่อนนู้นเนาะ ก็ไปได้ครับ ก็เลยขับรถไปดูสุ่มปลา ก็เลยขับรถเลยออกมาฝั่งนี้ครับมาดูสุ่มปลาที่เห็นกำลังลงเสาเข็มเนาะลงรากฐานแล้วก็ แถวเขื่อนฝั่งนี้ฝั่งวัดเขาก็กำลังจะทำเป็นเขื่อนครับผมต่อเขื่อนมีโครงการ ก็ โอเคถือว่าโอเคครับปลายปีก็น่าจะได้ชมน่าได้เย็นสมเนาะ คือลงเสาเข็มก็น่าจะประมาณช่วงปีใหม่หรือเปล่า ในส่วนปลายักษ์กลับคืนฟื้นชีพคืนมาของวัดของ ทองประดิษฐ์มั่งของต้นตาลมั่งก็น่าจะดีขึ้นครับผม ก็จะประมาณนี้ครับตอนนี้ตอนเย็นๆครับตอนนี้ก็มืดแล้วล่ะ รอบข้างบรรยากาศรอบข้างก็เปิดไฟแล้วก็เสียงนกกระปงกระปูดก็ร้องครับ เสียงนกเป็ดนกกาน้ำนอนนี่นั่นครับร้องครับนี่ ก็เรียนไม่ทันครับ ก็เรียบร้อยแล้วกับข้าวเดี๋ยวขึ้นไปทำแล้วก็กินนะครับมี งานต้องทำต่ออีกนิดนึงอยู่ครับผมภารกิจนิดนึงช่วงประมาณสักทุ่มกว่าๆก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัว ลาไปก่อนครับผม พบกันคลิปต่อไปเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe <laughs> กด Subscribe เป็นแรงกำลังแรงใจด้วยครับผม ลมมาลมเย็นดีเหมือนกันครับวันนี้ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับผมเจอกันคลิปหน้าเนาะ พบกันเท่านั้นครับผมโชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ บรรยากาศยามแลงครับผมโอ้ย ฝนตกดินนก ที่ไก่วันพาใหญ่อีกแล้วครับผม อีกเกิ้งใกล้จะเต็มดวงแล้ว เกลียนครับกำลังจะลง landing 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 ลงจอดแล้วครับ ดูครับสวยงามมาก กับผมก็ กับบรรยากาศตอนเช้าๆครับได้ช็อตหนึ่งครับกระเรียนลงเมื่อกี้เนี่ย เพิ่งจะได้ตัวแรกครับที่ถ่ายได้ ขนาดนี้แต่คือไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับกล้องมันซูมได้แค่นี้นะ4 เท่าครับ ซูม10แต่ไม่เห็นครับอีกตัวมาแล้วครับผม ไหนล่ะ ไม่เห็นไม่ทันมัน โอ้ย นี่ไง ไปแล้วนู่น ไปแล้ว อีกตัวมันไม่ลง ทำไมถึงรู้ว่าเป็นกระเรียนเพราะเวลามันลงกระเรียนขาจะยาวกว่าเพื่อนเนาะแล้วก็คอจะยาวกว่าคอจะหดครับ ตรงนี้ไม่เห็นเลย ก็คลิปต่อจากเมื่อวานครับผมยังไม่ได้ปิดคลิปเลยมั้ง ก็เดี๋ยวมาตัดต่อดูครับว่าจะใช่หรือเปล่า อ๋อตรงโน้นก็ลงอีกตัวแล้วครับ กระเรียนรู้สึกจะเยอะครับทีนี้ลงมาหลายที่เลยมาลงแถวๆนี้ ไม่โฟกัสเลยจ้า มาแล้วฝูงนกเป็ด ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวก่อนครับผมตั้งแต่เมื่อวานเนาะตัดมาอีกเช้าหนึ่งครับผมตอนเช้าเลยครับ อาทิตย์ยังไม่ขึ้นครับผมวันนี้พระอาทิตย์ขึ้น6:40 น.ก็ได้ช็อตเด็ดนักเรียนได้ชุดหนึ่งครับ เครื่องบิน ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผมเดี๋ยว อาบน้ำกินข้าวอาบน้ำแล้วก็จะไปส่งผ้าแล้วก็จะเลยไปโรงงานเลยครับผม โชคดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ